สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ผมก่อนรับชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ ผมกดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับ ผมวันนี้นะครับใครที่เข้าโคมนะครับ ต่ออินเทอร์เน็ตแล้วเข้าโคมแล้วมีปัญหาแบบนี้นะครับ ก็คือเข้าหน้าเว็บไม่ได้นะครับ ทั้งที่หนึ่งนะครับ เวลานี้ตรงวันที่ตรงนะครับ ผมแต่มันยังเข้าไม่ได้นะครับ มันแจ้งนะครับว่ามีปัญหานะครับ ผมเบื้องต้นให้เรานะครับ เนี่ยเข้าไปตรงจุดสามจุดตรงนี้นะครับ ผม นี่นะครับ ดูตามเลยนะครับ ผมเข้ามาตรงจุดสามจุดนะครับ แล้วก็มาตรงคำว่า setting นะครับ ผมนะหรือตั้งค่านะครับ ผมตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปครับผม จากนั้นขึ้นมาหน้านี้นะครับ ผมให้เรามาเลือกตรงข้อความนะครับ ความปลอดภัยนะครับ ที่เป็นรูปโล่ตรงนี้นะครับ security ตรงนี้นะนะครับ security คลิกเข้าไปครับนี่นะครับ ผมจากนั้นนะครับให้เรามาตรงนี้อีกทีนะครับ ผมความปลอดภัยนะครับ ผม security นะครับ คลิกเข้าไปครับ จากนั้นเราเลื่อนด้านข้างนะครับ ผม ดูทันไหมครับนี่นะครับ ด้านข้างมาดูตรงคำว่าตรงนี้นะครับ ผม Advanced ตรงนี้นะครับ สังเกตนะครับ ผมข้อความมันจะติ๊กอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ ผมเนี่ยให้เรามาติ๊กข้างล่างตรงนี้นะครับ ผม นี่ครับ จากนั้นเรามาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ผมให้ให้เป็นนะครับ ผม Google นะครับ ผมนะครับ ปรับปิดตรงนี้นะครับ ผม ดี เอ็น เอส ตัวนี้นะ เลือกตัวนี้นะครับ แบบนี้นะนี่ครับที่ข้างล่างเลือกตัวนี้นะครับ ผม จากนั้นเราทำการปิด Google ไปเลยนะครับนะนะฮะจากนั้นเดี๋ยวเราจะลองเปิดใหม่ดูนะครับ ผม เห็นไหมครับ เท่านี้เราก็ใช้งานของ Google Chrome ได้แล้วนะครับ